หนูดีมันด้วยจ้า
วันนี้วันเกิดเราลูกๆกับป๊าต้องเตรียมเซอร์ไพรส์เราแน่นอนเลยอุ้ยดีใจจังเลยจะได้อะไรบ้างนะกระเป๋าเค้กอุ้ย
สี่ จ้าจ้า
พี่ดีพี่ดี
ขา
พี่ดีรู้ไหมวันนี้วันอะไร
วันนี้วันศุกร์ค่ะหนูชอบวันศุกร์สุดเลย
อุ้ยทำไมอ่ะทำไมพี่ดี
เพราะว่าพรุ่งนี้วันเสาร์
แล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีก
แล้วก็วันนี้หนูกับน้องๆจะได้เล่นเกม
ฮะ ได้เล่นเกมเหรอพี่ดี แล้วมีอะไรอีกอ่ะพี่ดี
ใช่ ก็พรุ่งนี้หนูไม่เรียนครูกิจค่ะ
เฮ้ย ดีใจได้เรียนครูกิจอะไรเนี่ยพี่ดี
มามีมีอะไรอีกไหมคะถ้าไม่มีมามีถอยหน่อยนะคะหนูจะเล่นฮูลาฮูป
โอเคโอเค อะไรเนี่ย พี่ดีทำไมจำวันเกิดเราไม่ได้เนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรยังเหลือน้องนายน้องนายน้องนายนั่นไงกำลังเล่นบอลอยู่เลยน้องนายจำได้แน่นอน น้องนาย น้องนายครับ
ครับมามี
น้องนายน้องนายน้องนายจำได้ไหมครับว่าวันนี้วันอะไร
ก็วันศุกร์ไงครับ
อุ้ยวันศุกร์แล้วมันเป็นยังไงอ่ะน้องนาย
ก็ อ๋อพรุ่งนี้หนูก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับมามี
เฮ้ย แล้วไงต่อน้องนาย
วันศุกร์หนูก็จะได้เล่นเกมไงมามี
อ๋อแค่นี้เองเหรอน้องนายโอ้ย
มามีมีอะไรอีกไหมครับมามีลมหนูหน่อยครับหนูจะเตะบอล
หลบหลบหลบเตะบอลโอเคโอเค อะไรเนี่ยทำไมน้องนายก็จำวันเกิดเราไม่ได้เนี่ย เฮ้ยนี่ขุนเขาต้องจำได้แน่เลยกำลังเล่นอยู่เลยนี่เดี๋ยวไปถามขุนเขาดีกว่า
บาทับบา
ขุนเขาขุนเขา ขุนเขาจำได้ไหมคะว่าวันนี้วันอะไร
วันหยุด
วันหยุด
จะได้เล่นเกม
จะได้เล่นเกมเอ้าแล้วมันมีอะไรอีกอะลูก
แล้วก็ ยูตัวดูหนังและเกม
ดูตูนดูหนังแคทเกมโอ้ย
แล้วก็ ไปที่วินเย็น พรุ่งนี้ก็จะได้หยุด
แม้แต่ขุนเขาเองก็จำไม่ได้เลยเนี่ยว่าวันนี้วันอะไร
มามีหนูนิดออกแล้ว
เฮ้ยขุนเขานึกออกเหรอเฮ้ยวันอะไรขุนเขา
มามีก็จะไม่ดู
วันที่หม่ามีจะไม่ดู โอ้ยอะไรเนี่ย นึกออกไหมอ่ะ
นี่ไม่ออกเยอะมามีเฮ้ยพี่นายหนูเตะบอลด้วย
ดูสิลูกแต่ละคน พี่ดีน้องนายน้องขุนเขาจำไม่ได้สักคนเลยอ่ะว่าวันนี้วันอะไร เฮ้ย ป๊าป๊าไงไปถามป๊าป๊าดีกว่าจำได้แน่ๆเลย
โตเร็วมากเลยคะน้าเนี่ยดูสิใกล้จะได้กินแล้วเนี่ยโอ้โห
ป๊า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 
อะไรมี
ป๊าจำได้ไหมเนี่ยวันนี้วันอะไร
วันนี้วันอะไร เฮ้ย
เฮ้ย
วันนี้วันที่
อ๋อ
7 กุมภาหรือเปล่า
ใช่ป๊า
โอ้ย วันครบรอบอะมี
ครบรอบอะไรป๊า
ครบรอบป๊าป๊าปลูกผักได้1 เดือนแล้วเนี่ยมีดูสิเนี่ย ใกล้ได้กินแล้วเนี่ยเดือนหนึ่งแล้วเดี๋ยวอีกไม่กี่วันป๊าป๊าก็จะย้ายไปปลูกแปลงใหม่ก็จะโตเลยมีดีใจเนาะเฮ้ย
เออแล้ววันอะไรอีกอ่ะวันอะไรอีกนอกจากปลูกผักอ่ะ
วันอะไรอีกเหรอ วันศุกร์
ใช่วันศุกร์วันศุกร์แล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีก
ยังไม่ถูกอีกเหรอ วันวาเลนไทน์ไง
วันวาเลนไทน์
วันวาเลนไทน์
วันที่14วันวาเลนไทน์อ่ะมันยังไม่ถึงเลย
เอา เหรอ วันอะไร เฮ้ย นึกออกแล้วมามี
วันอะไร
มีป๊าป๊าดีใจด้วยนะ
อะไร
เฮ้ยมามี
อะไรวันอะไรอ่ะ
ลิซ่าออกเพลงใหม่วันนี้ ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเห็นไหมมามีดีใจใหญ่เลยเห็นไหมไม่
อุ้ยอะไรของ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ต้องดีใจขนาดนั้นหรอก
นอกจากนี้ที่พูดมาเนี่ยจำไม่ได้เลยเหรอวันอะไรอีก
ไม่รู้มีวันอะไรอ่ะ
เอานึกอีกนึกอีกนิดนึง
นึกเยอะแล้วมีไม่เอาแล้วไม่อยากเล่นแล้วไม่อยากนึกแล้ว
โอ้ยนิดนึงนะนิดนึงนิดนึง นิดนึง
ไม่เอานึกไม่ออกไม่ออกไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้ว
โอ้ยนิดนึงนิดนึง
โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้
กวนอยู่นั่นแหละนิดนึงนิดนึงโอ้คนจะทำงาน
ย โอ้ย
ไปมีไปทำอะไรมีก็ไปทำก่อนเลยป๊าป๊าไม่ยุ่งไม่ว่างตอนนี้
โอ้ย
เอ้ายังไม่ไปอีก
โอเคโอเค
โอ
ไปก็ไป
้
โอ้ยดูสิทั้งลูกทั้งป๊าป๊าจำวันเกิดเราไม่ได้เลยสักคนน่ะ ทำไมไม่มีใครจำวันเกิดเราได้เลยอ่ะขุนเขาก็จำไม่ได้พี่ดีก็จำไม่ได้ น้องไนล์ก็จำไม่ได้ หนักกว่านั้นป๊าป๊าจำไม่ได้ เราอ่ะก็นึกว่าจะมีลูกๆมาเซอร์ไพรส์เอาเค้กมาให้มามีเป่าเค้ก ของขวัญวันเกิดนั่นนู่นนี่ สงสัยอ่ะเราเป็นแม่ที่ลูกๆลืมแน่ๆเลยอ่ะ
มามีคะมามีว่าวันนี้เปล่าคะหนูหิวน้ำมามีเอาน้ำให้หนูกินหน่อยครับ ใช่ครับมามีเอาน้ำให้หนูหน่อยครับ
ไม่มีใครสนใจเราเลย อุ้ยแย่แล้วไฟดับไฟดับลูกๆจะอยู่ยังไงเนี่ยไฟดับหมดบ้านเลยอะ น้องไนล์ขุนเขา เฮ้ย ลูกๆอยู่ไหนเนี่ยลูกๆอยู่ไหนเอ้าหายไปไหนหมดเนี่ย น้องไนล์ขุนเขาน้องไนล์น้องไนล์ น้องไนล์ขุนเขาน้องไนล์ เฮ้ย หายไปไหนกันหมดเนี่ย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
เฮ้ยอะไรเนี่ยป๊าป๊า
ก็วันเกิดมามีไงมามีจำไม่ได้เหรอ
ก็วันเกิดมามีจำได้ป๊าก็เนี่ยมามีก็ถามลูกทุกคนว่าจำได้ไหมว่าวันอะไร
โอ้โหคุณเขาจำได้ไหมวันนี้มันอะไรเอ้าแล้วทำไมบอกมามีว่าจำไม่ได้ล่ะ
จำได้ แกล้ง
แกล้งโอ้โหพี่ดีล่ะ
จำได้
เอ้าแล้วทำไมบอกมามีว่าจำไม่ได้
แป้ง
แกล้งโอ้โหพี่นายก็เหมือนกันใช่ไหมพี่นายก็แกล้งมามีโอ
หนูมีของข้วัญให้หมามี
ไหนมีของขวัญอะไรให้มามีครับ
แกะให้ดู
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไหน
เหรียญเหรียญ
หุย โอ้ย
1 บาท
1 บาทโอ้โหมามีลูกให้1 บาท
Thank you อ๋อ มันเป็นหัวใจ
อ๋อมันเป็นหัวใจ
แล้วก็มีการ์ดด้วย เขียนว่า I love mom
I heart to mom ฉันให้หัวใจมามีเหรอใช่ไหมโอ้โหฉัน heart to mom
I heart to mom
อ๋อ I heart to mom
แล้วก็ mom mom แล้วก็หัวใจเต็มไปหมดเลย
โอ้โห
อันนี้น่าจะเป็นน้องไนล์กับมามีโอ้โหขอบคุณมากนะลูกๆ มามีอ่ะนึกว่าทุกคนอ่ะจะลืมวันเกิดมามีแล้ว
โอ้มามีใครจะลืมวันเกิดมามีได้เราเพราะว่าลูกๆทุกคนกับป๊าป๊าน่ะรักมามีที่สุดเลยเย
เย้
้
มามีก็รักลูกๆทุกคนที่สุดเหมือนกัน เป็นเด็กดีนะ โอเคไหมคะ
โอเค
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่ละครนะคะเพื่อนๆ
ใช่ครับน้องๆคลิปนี้เป็นแค่ละครนะแต่ว่าวันนี้น่ะเป็นวันเกิดของมามีเหมยจริงๆนะทุกคน
เกิดมามี จริง
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ลูกๆก็อย่าลืมทำตัวเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ ตั้งใจเรียนด้วยนะ
โอเคให้พี่ดีอวยพรให้มามีหน่อยครับ
ก็ใช้เหรียญ 1 บาท ขอให้มามีถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อะไรอีก
พี่นาย
สุขภาพแข็งแรงด้วยนะ
ว่า อวยพรให้มามีหน่อย
ขอให้มามีรวยที่สุดในโลก
โอ
ขอให้มามีรว้ยที่สุดในโลก
ไม่มีใครขอให้มามีร่างกายแข็งแรงเลย
อ่ะ คุณเขาขอมั่งอวยพรให้มามีหน่อย
ขอให้มามีรวยรวยเฮงเฮง
รวยรวยเฮงเฮง
ขอให้มามีสุขภาพแข็งแรงขอให้มามีได้ยศ X9
ได้รถ X9
มีรถ X9 ด้วย โอ้โห เยอะแยะมากมายเลย
ขอให้มามีผมสีเขียวตลอดไป
อะไรเนี่ย
โอเคขอบคุณมากเลยนะสำหรับวันนี้เด็กๆโอ้น่ารักมากเลยค่ะ
แกเป็นมนุษย์ต่างดาว ขอให้มีแก
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้
มนุษย์ต่างดาว
อย่าลืมกด
กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องหนูดีทีวีช่องคุณนายช็อตคุณเขาทีวี
แล้วก็ช่อง
หนูดีเกมเมอร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย
ควปาอา